คันด้านข้างผม Honda City 1.0 Turbo นะครับ กับด้านซ้ายที่เป็น Honda Civic 1.5 Turbo วันนี้ 1.0 Turbo เจอกันกับ 1.5 Turbo นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าข้อดีข้อเด่นของแต่ละรุ่นให้ฟัง แล้วก็ราคาค่างวดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวพามาชมกันเลย
I don't think I'll ever let you in.
วันนี้นะครับพามาชมรถเก๋งจากค่าย Honda ทั้ง 2 คันเลยนะครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันด้านข้างผม Honda City 1.0 Turbo นะครับกับด้านซ้ายที่เป็น Honda Civic 1.5 Turbo วันนี้ 1.0 Turbo เจอกันกับ 1.5 Turbo นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าข้อดีข้อเด่นของแต่ละรุ่นให้ฟัง แล้วก็ราคาค่างวดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวพามาชมกันเลยโอเค เดี๋ยวผมพามาชมคันแรกเลยนะสำหรับ Honda City 1.0 Turbo คันนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบรถปีใหม่ๆ สดๆ เนี่ยที่เขาเรียกได้ว่าเป็นน้องๆ ป้ายแดงเนี่ย ผมบอกเลยคันนี้สุดมากนะครับสำหรับ Honda City 1.0 S เกียร์ออโต้ปี 2022 คันนี้นะ อันนี้ต้องบอกว่าสวยมากสภาพอย่างกริบเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานด้วยนะครับ คันนี้ปี 2022 ยางก็ใหม่ 2022 นะครับ และข้อดีของคันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบ อย่างแรกคือความแรงนะครับ 122 แรงม้า แน่นอนว่าความแรงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย การเร่งการเหยียบเนี่ยไม่มีปัญหา 122 แรงม้านะครับ ไม่ว่าขับในเมืองเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเล็ก 3 สูบเครื่องเล็ก ประหยัดน้ำมันเดินทางไกลก็ขับได้สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของภายใน คันนี้ที่บอกว่าใครชอบความสดความใหม่เนี่ยยกให้คันนี้เลยนะครับ อันนี้ในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็คอนโซลต่างๆ พวงมาลัย multifunction ตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยดูสภาพเบาะนะครับ ใหม่กริบเลยเนี่ยน้องๆป้ายแดงของจริง ตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ กุญแจรีโมท push start แล้วเดี๋ยวผมพามาชม คันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 5,852 กิโลเมตรนะครับ อย่างที่บอกว่าปีใหม่ไมล์น้อย คือใช้งานมาน้อยมากนะครับ 5,852 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะครับ วิทยุเครื่องเสียงเนี่ยตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ระบบแอร์เนี่ยก็เป็นแบบมือหมุนนะ แต่ว่าเป็นแบบจอดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ ปรับความแรงพัดลมอุณหภูมินะครับ เปลี่ยนโหมดเนี่ยใช้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ USB แล้วก็ที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ขับง่าย มี auto start stop นะครับ ออปชันก็ถือว่าโอเค พร้อมใช้งานนะครับ ออปชันทุกอย่าง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันหน่อย นี่ สำหรับพื้นที่คนนั่งด้านหลังนะ ใหม่สวยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วตรงกลางด้วย ด้านข้างก็มีนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู ส่วนตัวสูง 173 นะครับ นั่งหลังรถคันนี้ก็ headroom ยังเหลือนะครับ legroom เนี่ยกว้างๆเลยนะ นั่งสบายไม่อึดอัดนะครับ ไม่อึดอัด ต้องเรียกได้ว่า ตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือเดินทางไกลนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเนี่ย Honda City เครื่องยนต์ VTEC Turbo นะ ด้านท้ายอันนี้พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็สามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยที่เป็นใบเล็กเนี่ยได้สักประมาณ 4 ใบได้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ยางอะไหล่แม่แรงเนี่ยมีให้ครบพร้อมใช้งาน ก็คืออย่างที่บอกว่า ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงนะ แล้วก็ คันนี้ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ไมล์ 5,000 โลแบบนี้ ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ 479,000 บาท ค่างวดสมมุติว่าฟรีดาวน์นะ ดาวน์0บาทไปเลย ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ เงินเดือน 16,000 ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึงไม่มีปัญหา อาจจะถ้าเรามีเงินดาวน์ก็เป็นเงินดาวน์แต่ถ้าไม่มีเงินดาวน์ก็ใช้เป็นคนค้ำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคันที่ 2สำหรับ Honda Civic 1.5 RS Turbo ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าเขาที่เป็นตัว RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงา สวยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ RS เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาให้นะครับ ไฟหน้า LED นี่ โอเค ทีนี้คันนี้นะครับ ปีเนี่ยจะไม่ได้ใหม่เท่าคัน City นะ City ปี 2022 นะครับ คันนี้ปี 2020 โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของภายใน แน่นอนนะครับว่า Civic เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของ City นะครับ ออปชันการใช้งานทุกอย่างเนี่ยก็จะให้มาเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะครับ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยออปชันทุกอย่างนะ เป็นเบาะหนังสีดำนี่ แล้วก็เดินด้ายแดงดูสวยสปอร์ตนะครับ ทั้งพวงมาลัยแล้วก็ตัวเบาะที่นั่งเลย และตัวเบาะนะครับก็เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูเลขไมล์ออปชันภายในกันเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ กุญแจแน่นอนนะครับว่าเป็น push start อยู่แล้ว แล้วก็มีสตาร์ทจากรีโมทได้ด้วยนะ ออปชันตัวนี้ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ เพราะว่าเวลาหน้าร้อนเนี่ย เราก็กดเปิดสตาร์ททิ้งไว้ก่อนที่เราจะขึ้นรถสัก 10 นาทีขึ้นมาก็จะไม่ร้อนนะครับ อ่ะ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 24,912 กิโลเมตรนะครับ 20,000 โลนะครับ ปี 2020 ถือว่าวิ่งมาน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ตัวท็อปได้สปอร์ตเห็นไหม หน้าปัดนะครับ ถ้าตัว RS เนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้ สวยสปอร์ตเลยใครที่ชอบความสปอร์ต ความโฉบเฉี่ยว แล้วก็อีกอย่างนะ คือความแรงกับออปชันที่ให้มาเยอะเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวบอกราคาอีกทีนึง อ่ะ ทีนี้มาดูจอตรงกลางนะครับ จอก็จะได้มาเยอะกว่าหน่อย ออปชันที่เขาให้มานะครับ เพราะว่าตัวท็อปเนาะ โอเค มีกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอย แล้วก็มี map Navigator ระบบนำทางนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ audio ทุกอย่างได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีจอแสดงผลให้ด้วย มีจอ มีกล้องถอยต่างๆ ออปชันก็จะครบกว่านะครับ แอร์เนี่ยตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะ คือเป็นออโต้หมดเลย เราสามารถปรับได้นะครับ ทั้งอุณหภูมิปรับเป็นแบบ 2 ฝั่งด้วยนะครับ Dual Climate Control ก็คืออุณหภูมิปรับฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งด้านข้างเนี่ย คือแยกกันนะครับ อิสระซ้ายขวา เกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้มาเพิ่มขึ้นมาเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับ ที่วางแก้ว โอเค เดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ 1.5 เทอร์โบตัวนี้ให้มา 173 แรงม้า ถามว่าแรงไหม อย่างแรงนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของความแรง อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เบาะหนังเหมือนกัน เดินด้ายแดงสวยๆนะครับ ให้ดูสภาพว่าเนี่ย อันนี้รถวิ่ง 20,000 โลนะ สภาพก็ยังสวยเหมือนกัน อาจจะไม่ได้สดไม่ได้ใหม่เท่ากับคันซิตี้ แต่ว่าสภาพก็สวยกิ๊บเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้งานมาแค่ 20,000 โลเท่านั้น ทีนี้เข้ามานั่งคันนี้นะครับ ต้องบอกว่า Headroom เนี่ยเหลือเยอะกว่านะ Headroom เหลือเยอะกว่าคัน City Legroom ก็ใช้ได้ ยืดขาได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าการนั่งต่างๆเนี่ยคันนี้นั่งสบายกว่า เรียกได้ว่าถ้าเดินทางไกลนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเนี่ย คันนี้สะดวกสบายกว่านะครับ และอีกอย่างคือการขับขี่เนี่ยแน่นอนว่า Civic ที่เครื่องยนต์ใหญ่กว่าช่วงล่างต่างๆ ที่ทำมาดีกว่าก็นั่งแบบชิลๆสบายๆมากกว่านะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อย นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใหญ่กว่า City คันเมื่อกี้อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้ก็อุปกรณ์ยางอะไหล่แม่แรงให้มาครบเหมือนกันนะครับ ทั้ง2คันเลย เรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน แล้วคือรถทั้ง2คันนะครับ อย่างที่บอกไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ไมล์แท้ 100% และอีกอย่างหนึ่งคันนี้ผมแจ้งราคาก่อนเลย รถใหม่ป้ายแดงนะ 1.2 ล้านนะครับ 1,219,000 บาท วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับ ได้ตัวท็อป RS 1.5 Turbo แล้วก็ ประหยัดกว่ารถใหม่ไปประมาณ 420,000 นะครับ 420,000 บาทที่ประหยัดไปจากรถใหม่ โอเค คันนี้ได้ความสดได้ความใหม่ ไมล์ 5,000 โล ปี 2022 ยางใหม่ซื้อไปใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกสภาพน้องๆ ป้ายแดงนะ ตอนนี้ก็ใส่ป้ายแดงอยู่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เรียกได้ว่า ประหยัดน้ำมันนะครับ 1.0 เทอร์โบ ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงใช้ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ขับในเมืองสบายประหยัดน้ำมัน ขับทางไกลก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ City คันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ราคา 479,000 บาทนะครับ กรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ ดาวน์0บาทเนี่ย ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 นะครับ เรียกได้ว่าถ้าออกรถคนเดียวนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำคนเดียวจบเลย ขอเงินเดือน 16,000นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ย สามารถดาวน์เพิ่มได้ หรือว่าถ้าไม่อยากดาวน์เนี่ยเราก็หาคนค้ำมาค้ำ ประกันรายได้ช่วยนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับตัวนี้ค่างวด 8,000 นะ แล้วก็ในส่วนของ Civic นะครับ ข้อดีของคันนี้คือได้ความสปอร์ต ได้ความโฉบเฉี่ยว ได้ความแรงนะครับ 173 แรงม้า 1.5 เทอร์โบ เดินทางไกลเนี่ยสบายมากนะครับ เดินทางไกลไม่มีปัญหาอะไรเลย ทั้งความแรงทั้งช่วงล่างต่างๆนะครับ แล้วก็ออปชั่นได้ครบกว่า เยอะกว่า คันใหญ่กว่า นั่งสบายกว่า แล้วก็ขนของได้เยอะกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนละ segment กัน ราคารถใหม่อยู่1.2 ล้าน วันนี้ที่มงคลเหลือ 799,000 บาทนะครับ และค่างวดก็อยู่ประมาณ 13,000นะครับ ค่างวด 13,000สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เก๋งจากค่าย Honda ทั้ง 2 คันนะครับ City 1.0 Turbo กับ Civic 1.5 Turbo นะครับ สวยๆ ทั้ง 2 คัน ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ และราคาโดนๆ นะครับ สนใจรายละเอียดสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ รถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ